ติดเครื่องกรองน้ำมันไม่ยาก มันยากตรงที่หาของดีๆมาติด ของเดิมมันมีอยู่แล้วแต่เหมือนมันเอาไม่อยู่ นี่ดูสภาพฝักบัว ฝักบัวตอนแรกมันเป็นสีใสๆ จะมองเห็นน้ำด้านใน แต่ตอนนี้เป็นกาบหอยนาไปแล้ว มีทั้งโคลนมีทั้งก้อนหินเล็กๆเนี่ยมันเข้าไปอุดตันฝักบัว จากที่รูเล็กอยู่แล้วไปอุดเข้าไปอีกต้องเปิดล้างอยู่แบบเนี้ยบ่อยๆ แล้วรูฝักบัวที่มันเล็กอยู่แล้วมันก็น้ำออกไม่ได้ ขนาดฝักบัวยังขนาดนี้ พวกเครื่องซักผ้าไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ถ้าน้ำเข้าเครื่องไม่ได้โซลีนอยด์ก็จะพังอยู่บ่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำของ Philips มาดูอุปกรณ์ในกล่องว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ในซองนี้ก็จะมีท่อน้ำทิ้งซีลยาง คู่มือการติดตั้ง ข้อต่อเกลียวทองเหลืองขนาดสามทับสี่ สองตัว ตัวเครื่องแล้วก็ประแจขันไส้กรอง วิธีติดตั้งก็ไม่ยากครับ เอาเกลียวทองเหลืองสวมเข้าไปในน็อต แล้วก็พันเทปพันเกลียวให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาขันเข้ากับเกลียวใน เก้าสิบ องศาขนาดสามทับสี่ ใช้ด้ามประแจที่เขาแถมมาให้สวมเข้าไปในเกลียวทองเหลือง แล้วขันล็อกให้แน่นครับ ก็จะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่ง ตรงเกลียวที่ติดกับตัวเครื่องเราไม่ต้องพันเกลียวนะครับ เพราะว่าเขามีซีลยางอยู่แล้ว ใส่ซีลยางเข้าไปในน็อต แล้วก็ขันติดเข้ากับตัวเครื่องได้เลยครับ จากนั้นทำการต่อท่อ พี วี ซี เข้าไป ตัดไม้ให้มันเท่ากันนะครับ ทั้งสองเส้น ท่อตรงนี้ไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเอายาว เพราะว่าผมจะยกให้มันสูงจากพื้นดิน เวลาฝนตกดินมันจะกระเด็นโดนเครื่อง ทำให้ตัวเครื่องเปื้อนครับ ทาน้ำยาประสานเข้าไป ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วเสียบท่อเข้าไปได้เลย จะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทีนี้มันจะเหลือส่วนที่เราจะไปต่อเข้ากับท่อประปาบ้านเราครับ จะใช้ข้องอ เก้าสิบ องศา สองตัว ทาน้ำยาประสานเสียบเข้าไปได้เลยครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปติดตั้งเข้ากับท่อประปาบ้านเราได้เลยครับ ก่อนจะไปติดตั้งก็ไปทำการปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ใช้กรรไกรตัดท่อ พี วี ซี ตัดลงบริเวณที่เราจะติดตั้งครับ เครื่องกรองตัวนี้จะติดหน้าปั๊มก็ได้นะครับ หรือหลังปั๊มก็ได้ หรือถ้าไม่มีปั๊มก็ติดได้เหมือนกันครับ ส่วนของผมจะติดก่อนที่จะเข้าถังพัก ตรงจุดที่เราจะต่อให้ทาน้ำยาประสานให้ทั่วถึงเลยนะครับ แล้วก็สวมข้อต่อเข้าไปได้เลย ตอนติดตั้งให้สังเกตลูกศรทางเดินน้ำด้วยนะครับ เอาให้มันถูกทางนะ ตัวกรองตัวนี้คือมันดีอย่างนี้ครับ มันจะเปิดน้ำทิ้งตรงนี้ได้ด้วย เราไม่ต้องล้างกรองบ่อยๆครับ แล้วไส้กรองมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนด้วย กรองได้ละเอียดถึง สี่สิบ ไมครอน ด้านบนของตัวเครื่องเขาจะมีตัวแจ้งเตือน ว่าเราล้างไส้กรองไปเดือนไหน ถ้าไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำก็สามารถติดตั้งได้นะครับ มีเกจวัดแรงดันมาให้ด้วย ความสามารถในการกรองก็ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมง แค่นี้ก็เหลือๆแล้วครับ โอ้แจ๋ว